สวัสดีครับ มาเจอกันกับ Gunners Story ครับ เรื่องราวของมาร์ตินโอเดการ์ดกว่าจะมาเป็นกัปตันทีมอาร์เซนอลนะครับได้ลงหลักปักฐานที่นอร์ทลอนดอนเนี่ยเขาต้องก้าวผ่านอะไรมาบ้างครับ จากเป็น wonderkid ล้มเหลวกับเรอัลมาดริดจนมาถึงวันที่ได้เป็นคนสำคัญของทัพเดอะกันเนอร์สนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่คนรักอาร์เซนอลนะครับ เช่นเดียวกับเพจ Facebook นะครับ ใครยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Got Gooner ด้วยนะครับ พูดถึงมาร์ตินโอเดการ์ดเส้นทางฟุตบอลของเขาเนี่ยต้องบอกว่าคนสำคัญคือคุณพ่อของเขาครับ คุณพ่อของโอเดการ์ดชื่อว่าฮันส์เอริกครับ เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เคยเล่นให้กับสตอร์มกรอสเซตด้วยนะครับ โอเดการ์ดเล่าให้ฟังว่าเขาโชคดีครับที่มีคุณพ่อ เพราะเป็นโค้ชในสโมสรตอนเด็กของเขาอย่างดัมเมนสตรอง และจากนั้นก็กับสโมสรสตรองกรอสเซต แล้วก็ยังเป็นโค้ชส่วนตัวตั้งแต่ยังเป็นเด็กครับ เพราะว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยเคยเล่นลีกสูงสุดในนอร์เวย์ตำแหน่งกองกลาง ดังนั้นเขาก็เลยสามารถซ้อมกับคุณพ่อได้ครับ หลายคนก็อาจจะมองว่าโอ้โหคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยต้องคอย ผลักดันโอเดการ์ดแน่ๆเลยครับให้ไปอีกระดับหนึ่งดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าโอเดการ์ดบอกว่าในวัยเด็กของเขาเนี่ยกลับกันเลยครับ เขาพยายามคอยผลักดันคุณพ่อครับ เพราะว่า เขาเชื่อว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนจะมีความรู้เรื่องฟุตบอลเหมือนกับคุณพ่อของเขา ดังนั้นเขาอยากก้าวหน้าในเส้นทางนี้ จากที่เล่นฟุตบอลกับเพื่อนแถวแถวบ้านครับ ในเมื่อคุณมีคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลระดับอาชีพ ก็เรียนรู้จากตรงนั้นครับ เขาบอกว่า คุณพ่อของเขาเป็นคนที่หมกมุ่นไปกับการพัฒนาการรับรู้ครับ การใช้เท้าที่รวดเร็วของตัวเดการ์ดมากเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นคนสอนว่าต้องคอยมองหาพื้นที่รอบตัวก่อนจะรับบอล แล้วก็จะได้เล่นจังหวะต่อไปได้เลยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า ใน ช่วงฤดูหนาวที่ไม่สามารถออกไปเตะฟุตบอลข้างนอกได้เนี่ย คุณพ่อของเขาพาไปเล่นในสนามกีฬาในร่มครับ แล้วก็ฝึกด้วยกันโดยคุณพ่อจะเป็นคนออกบอลจากม้านั่ง แล้วก็จะเด้งกลับมาหาตัวเขาใช่ไหมครับ จากนั้นคุณพ่อจะตามด้านหลัง press ไล่ press โอเดการ์ดครับ ซึ่ง เพื่อให้โอเดการ์ดเรียนรู้วิธีแก้ไขก่อนจะรับบอล เขาบอกเขายกตัวอย่างแบบนั้นว่านี่คือโค้ชคนสำคัญที่ทำให้เขาก้าวมาจนถึงจุดนี้ได้ นี่คือเบื้องหลังครับ หลังจากนั้น แหมจากการฝึกซ้อมกับคุณพ่อครับโอเดการ์ดก็แจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็วในวงการลูกหนังใช่ไหมครับ โอเดการ์ดเล่าให้ฟังว่าโอ้โห เขาบอกเขาตั้งใจมากที่อยากจะเป็นคนเก่งที่สุดครับ แล้วเขารู้ดีว่าตัวเองมีความสามารถ แต่ก็พยายามไม่ได้มองไกลเกินไปครับแค่สนุกไปกับการเล่น กับเพื่อนๆในสโมสรบ้านเกิดแค่นี้ก็ happy แล้วนะครับแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับในวัย 13 ปีครับเขาได้ลงสนามเกมแรก ในระดับอาชีพของลีกนอร์เวย์กับสตอร์มกอสเซตครับและไม่นานหลังจากนั้นครับ ด้วยวัยเพียงแค่15 ปีชื่อของเขาก็ดังไปทั่วโลกครับ เพราะเขาได้กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ โอเดการ์ดเล่าให้ฟังตอนนั้นมันบ้าคลั่งมากครับเขาบอกเขาลงเล่นในช่วง 20 นาทีสุดท้าย ของเกมยูโร 2016 รอบคัดเลือกที่นอร์เวย์เจอบัลแกเรีย ในกรุงออสโลครับมีคนดูมากกว่า 20,000 คนครับทุกครั้งที่เขาได้บอลเนี่ยโอ้โหเสียงเฮเสียงเชียร์เนี่ยมันตามมาด้วยเสมอครับ แล้วก็ มันเป็นเหตุผลเพราะว่าในนอร์เวย์นะไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์มานานแล้วโดยเฉพาะในวงการลูกหนังใช่ไหมครับแฟนบอลก็เลยอาจจะรู้สึกหมดหวังเล็กน้อยแล้วพอได้ยินเรื่องราวของเขาเป็นเด็กหนุ่มจากเมืองเล็กอย่างดรามเมน ก็เลยอยากจะเชื่อในฮีโร่คนนี้ นั่นก็เลยเป็นภาพที่เขาบอกว่าเสียงเชียร์นั้นมันยังอยู่ในหัวอยู่เลยครับ เท่านั้นแหละครับโอเดกาดังเป็นพลุแตกเลยครับ หลังจากได้ประเดิมสนามในนามทีมชาติในวัย15 ปี เขาบอกกระแสทุกอย่างมันยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเลยครับ แล้วเขาก็มีข่าวกับหลายสโมสรในวงการลูกหนังยุโรปครับเรอัลมาดริด บาเยิร์นดอร์ทมุนด์แมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูล และแน่นอนครับกับอาร์เซนอลด้วยนะ เขาบอกว่า ในตอนนั้นเนี่ยเขาไปคุณพ่อบินไปด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปแต่ละที่แต่ละสโมสรหนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลนะเขาบอกว่าเกือบจะเลือกอาร์เซนอลแต่ตอนนั้นแล้ว ได้ไปฝึกซ้อมที่ลอนดอนโคนี่ได้เจอกับอาร์เซนเวนเกอร์ เวนเกอร์เดี๋ยวพาเขาคุณพ่อไปดินเนอร์ด้วยนะครับเขาบอกมันเจ๋งมากเหมือนกัน แต่เขาก็รู้สึกแปลกๆประหม่าด้วยเหมือนกันเพราะโอ้โหนี่มันอาร์เซนเวนเกอร์นะ เป็นตำนานที่เห็นแต่ในทีวีตอนเด็กๆแล้วได้กินสเต็กอยู่ตรงข้ามเวนเกอร์เลยอ่ะตื่นเต้นสุดๆแล้วก็แอบคิดในใจเวนเกอร์กำลังวิเคราะห์หรือเปล่าควรจะกินเฟรนช์ฟรายดีไหมณเวลานั้นนะครับแต่ว่าเขาเล่าเป็นกิมมิคตลกๆแต่ว่าสิ่งที่มันชัดเจนคือตอนนั้นเนี่ยเกือบจะลงเอยกับอาร์เซนอลเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายเขาก็เปิดเผยว่า มันต้องเลือกเรอัลมาดริดจริงๆเหตุผลก็เป็นเพราะเขาคุยกับคุณพ่อและคนในครอบครัวแล้วสุดท้ายเรอัลมาดริดก็คือเรอัลมาดริดครับ นี่คือทีมที่ได้แชมป์ระดับแชมเปี้ยนส์ลีกมีผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในทีม และช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาชอบอิสโก้มากเป็นนักเตะในแบบอย่างของเขาอีกคนนึงเลย แต่สิ่งสำคัญก็คือข้อเสียของมาดริดเนี่ยคือมาดริดมีทีม B ครับ คือทีมสำรองอะนะครับซึ่งเขาสามารถไปเล่นได้ทันที แล้วในทีม B ทีมสำรองชุดนั้นเนี่ยมีกุนซือที่ชื่อว่าซีเนดีนซีดานอยู่แล้วครับ มันก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องง่ายที่เขาตัดสินใจย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดด้วยความยิ่งใหญ่ของสโมสรรวมไปถึง ทีมสำรองตอนนั้นมีกุนซือที่ชื่อว่าซีเนดีนซีดาน ทุกอย่างมันก็เลยชัดเจนแบบนั้นครับก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมราชันชุดขาว แต่ที่นั้นไม่ง่ายครับเขาบอกว่าโอ้การฝึกซ้อมครั้งแรกเนี่ยโอ้มันเหมือนฝันเหมือนกันนะ เขาบอกว่าไม่กี่วันหลังจากเปิดตัวเนี่ยก็ได้ซ้อมครั้งแรกครับเหมือนฝันเลยครับเพราะว่า ตอนนั้นยังขับรถเองไม่ได้ด้วยซ้ำมาคุณพ่อไปส่งเหมือนไปส่งลงที่โรงเรียนเลยครับแล้วพอไปเนี่ยได้ซ้อมกับคริสเตียโนโรนัลโดอิสโกเซโกรามอสแกเรตเบลคาริมเบนเซม่า เขาก็ได้แต่คิดว่าโอ้โหซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เนี่ย จะปฏิบัติกับเขายังไงครับแต่ว่า พอเขาเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเขาพูดสเปนไม่ได้ด้วยนะแต่เขาต้องยอมรับเลยว่ากลุ่มนักเตะที่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยอย่างคริสเตียโนโรนัลโดลูก้าโมดริชโทนี่โครสเนี่ยก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีให้คำแนะนำในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็ต้องอย่าลืมว่าเขาอายุแค่16ครับ ซูเปอร์สตาร์เหล่านี้คงไม่คิดหรอกว่าไอเด็กจากนอร์เวย์คนนี้เนี่ยจะมาแย่งตัวจริงได้ ซึ่งนั่นเป็นแรงกดดันของเขาครับ แรงกดดันถึงขนาดที่ว่า เขาใช้ว่าเขาไม่เป็นตัวเองเลยครับเขาเจอแรงกดดันอย่างสูงมาก เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทีมหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาวางแผนร่วมกับสโมสรใช่ไหมครับว่าจะได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ทุกวันนะแต่จะต้องไปเล่นกับชุด B มันดูเป็นแผนการที่ดีนะโอ้ได้ซ้อมกับนักเตะระดับโลกใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเล่นกับทีมชุด B ที่ เป็นนักเตะดาวรุ่งแต่กลายว่าเขาเหมือนไม่มีตัวตนกับทั้งสองกลุ่มครับ ในทีมชุด B เขาก็ไม่ได้อยู่กับทีมชุดนี้บ่อยๆใช่ไหมครับความสัมพันธ์มันก็เลยไม่มี ส่วนทีมชุดใหญ่เนี่ยเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ไปซ้อมด้วยครับไม่ได้มีส่วนร่วมของการลงเล่น ในลาลิก้าสเปนหรืออะไรแบบนั้นเขาก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกของทั้งสองที่ แล้วก็ติดอยู่ตรงกลางระหว่างทีมชุดใหญ่กับทีมชุดสำรอง มันเลยทำให้เขาโอ้โหหยุดเล่นด้วยวิธีการเล่นในแบบของตัวเองครับคือเขาเป็นคนกล้าเล่นจังหวะเสี่ยงๆออกบอลในสไตล์ของ playmaker กลายเป็นเขาพยายามเล่นแบบ play safe ครับ กังวลว่าจะมีความผิดพลาดจากการพยายามเล่นมากเกินไป ไม่กล้าที่จะ สร้างความแตกต่างไม่กล้าที่จะผ่านบอลแบบยากๆในแบบที่เขาถนัด ตอนนั้นเขายังเด็กครับแล้วก็ เขายังไม่ดุดันพอในการลงเล่น ไม่กล้าที่จะแสดงความเป็นตัวเองเมื่ออยู่ในสนามครับ เพราะฉะนั้นหลังผ่านไป 2-3 ปีครับในช่วงเวลานั้นกับเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหชีวิตเขาไม่ก้าวหน้าขึ้นเลยครับ สื่อสเปนก็โหดครับโอ้โหจากคนที่เคยโดนยกย่องว่าจะเป็นตำนานคนต่อไปสุดยอดนักเตะระดับโลกปรากฏว่าสื่อสเปน เล่นงานเขาครับ เขาบอกว่าเขาจำได้พาดหัวอันหนึ่งครับหลังจากอยู่ที่สเปน2 ปี พาดหัวจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งบอกว่านี่มันถึงเวลาแล้วนะที่ไม่สำเร็จก็ล้มเหลวแล้วล่ะสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดมาตัดสินกันเลยดีกว่า แต่เขาบอกโอ้โหตัดสินกันแล้วเหรอเขาอายุเพิ่ง18 ปีเนี่ยนะ แล้วก็มีบางแหล่งข่าวบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องปรับตัวเข้าเพื่อนไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยยิ้มเขาบอกเขาเป็นคนหน้านิ่งแบบนี้อยู่แล้ว ทุกอย่างมันกดดันไปหมดเลยแล้วเขาอายุ ยังเด็กอยู่เลยยังไม่ถึง20นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่เขาต้อง มีมุมมองที่มันคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นใช่ไหมว่าเอ้ยอาจจะถึงเวลาที่ต้องไปหาโอกาสแล้วไหม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการย้ายไปเรอัลมาดริดเขาบอกว่า มีน้อยใจเหมือนกันนะเขาบอกถ้าเขาเป็นคนสเปนนะอาจจะได้รับโอกาสให้เติบโตสักหน่อย แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นธรรมชาติครับของกระแส มันไม่มีตรงกลางในวงการฟุตบอลครับ มันก็เป็นแค่ว่าโอเดการ์ดจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่ก็เป็นคนที่ห่วยแตกไปเลย นั่นเป็นภาพที่เห็นครับแต่สุดท้ายสิ่งที่เขาได้จากเรอัลมาดริดคือเขาได้เรียนรู้มากมายครับกับสิ่งที่ต้องทำเพื่อจะไปอยู่ในระดับท็อปได้ดูได้ฝึกซ้อมได้เรียนรู้จากนักเตะดีที่สุดในโลกจากไอดอลของเขาด้วยครับ ได้เล่นในซานติอาโกเบร์นาเบวได้เรียนรู้ที่จะแข็งแกร่งเผชิญความท้าทาย แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาในปัจจุบันด้วย เป็นแบบนั้นครับ ซึ่ง ในแง่ของภาพรวม เขาก็ยังคิดอยู่เสมอว่าเขาต้องทำยังไงเพื่อจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพียงแต่ว่าณตอนนั้นโอกาสยังไม่มาแรงกดดันมันเกิดขึ้น เขาก็เลยต้องมองโอกาสครั้งใหม่ซึ่งเขาเลือกไปที่ลีกเนเธอร์แลนด์ครับ เขาบอกว่าย้อนกลับไปถ้าจำกันได้เนี่ยโอ้โหตอนที่เขาแจ้งเกิด ที่นอร์เวย์เล่นทีมชาติชุดใหญ่ในวัย15ปีเนี่ย มีข้อเสนอจากทั่วโลกที่เขาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลด้วยผ่านไปแค่ 2-3 ปีครับ กลายเป็นต้องยอมรับว่าไม่มีสโมสรมาต่อคิวรอยื่นข้อเสนอให้คุณแล้วนะ โอ้ แล้ว มันก็เป็นทีมในระดับที่แตกต่างออกไปแล้วเขาก็เลือกไปอยู่ฮีเรนวีนในลีกดัชซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ทีมที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่าโอ้การย้ายจากมาดริดไปฮีเรนวีนมันคือความผิดพลาดถอยหลังหรือเปล่า แต่สำหรับโอเดการ์ดว่านั่นคือจุดที่ทำให้เขาเติบโตครับเขามีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมได้เล่นต่อเนื่องในระดับของทีมชุดใหญ่ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยครับ และเขารู้สึกว่าเขาติดที่บุญคุณฮีเรนวีนเหมือนกันนะเพราะว่า ฮีเรนวีนเนี่ยทำให้เขาเติบโตในฐานะคนคนหนึ่งครับ เขาได้ใบขับขี่ครั้งแรกก็ที่นั่นได้เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็ตอนเล่นให้กับฮีเรนวีน และต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็อยู่อีกหนึ่งทีมในลีกดัชนะครับก็คือวิเทสอาร์เนมเขาบอกที่นั่นทำให้เขาเติบโตในฐานะ นักฟุตบอลครับ เขาได้เจอผู้จัดการทีมอย่างเลโอนิด สลุสกี้นะครับที่เป็นกุนซือระดับทีมชาติรัสเซียมาแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นคนที่น่าทึ่งเชื่อมั่นในความสามารถของเขา และทำให้เขา มีพัฒนาการในการเล่นในแบบของตัวเองมากขึ้นเล่นเป็นทีมได้แล้วเขาก็กลับมาจ่ายลูกยากๆกล้าเล่นในจังหวะของตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นเพราะที่วีเทสเนี่ย ฮีเรนวีนทำให้เติบโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นกับที่วีเทสเนี่ยเขาเติบโตขึ้นในแง่ของนักฟุตบอลที่ดีขึ้นกว่าเดิม จากนั้นกลับมาท้าทายที่ลาลิกาสเปนอีกรอบแต่ไม่ใช่เรอัลมาดริดนะครับเป็นเรอัลโซเซดัดครับ เขาบอกว่าหลังจากไปเล่นในเนเธอร์แลนด์2ปีครึ่งเนี่ยเขาบอกเขาพร้อมแล้วกับการที่จะกลับมาเล่นในลาลิก้าสเปน แล้วก็อยากจะอยู่กับเรอัลโซเซดัดอย่างน้อย2ฤดูกาลเลยนะ แต่สุดท้ายเนี่ยได้เล่นเพียงแค่ซีซั่นเดียว แต่เขาอยากพูดถึงโซเซดัดมากๆเลยครับเขาบอกว่า นี่เป็นสโมสรที่น่าทึ่งครับ และอยู่ในส่วนที่สวยงามของโลกมากๆมีแฟนบอลที่ผูกพันกับทีมสุดๆครับ วัฒนธรรมของชาวบาสเนี่ยดูเหมือนกับวัฒนธรรมของคนนอร์เวย์มากกว่าผู้คนก็เก็บตัวมากกว่าเมื่ออยู่ข้างนอก แล้วก็ผู้คนมักจะแคร์แล้วปกป้องคุณมากกว่า แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรอัลโซเซดัดนะ ซึ่งที่นั่นเขาสามารถทำผลงานได้ดีครับแล้วเขามีความสุขที่นั่นมากจริงๆครับ แล้วตั้งใจว่าจะเล่นกับโซเซดัด2ปีนะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยผลงานที่ดีเรอัลมาดริดโทรมาครับ เรอัลมาดริดโทรมาแล้วก็บอกว่า เฮ้ยคุณกลับมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ หน่อยนะ โอ้โหเขาบอกว่าตอนนั้นเขารักโซเซดัดก็จริงครับแต่การกลับมาเรอัลมาดริดคือโอกาสที่เขาต้องคว้าเอาไว้ครับเพราะมันเป็นความฝันที่เขาไล่ล่ามาตั้งแต่ตอนอายุ16ครับ แล้วเขาเชื่อว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับซีดีซีดาน เพราะว่าเคยเล่นกับทีมชุดบีด้วยกัน แล้วซีดานก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีในช่วงเวลานั้นเขาก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยเขาจะผ่าน เส้นทางของเรอัลมาดริดรอบนี้ไปได้ด้วยดีครับ แต่โชคชะตาเหมือนเล่นตลกครับเขาติดโควิดในปีนั้นครับ ก็เลย ไม่ได้เล่นต่อเนื่อง จริงๆแล้วใน2นัดแรกของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โอเดการ์ดได้ลงเล่นนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาติดโควิดก่อนหน้านั้นฟื้นตัวยังไม่เต็มที่ผลงานก็เลยยังไม่ดีที่สุดครับ หลังจากนั้นหลุดสำรองยาวครับ หลุดสำรองยาวโอกาสลงเล่นน้อยแล้วเขาก็นั่งดูโซเซดัดที่จริงๆแล้วเขาจะมีสัญญาอีก1ปีเล่นกับทีมเขาบอกถ้ายังอยู่ที่นั่นเนี่ย เขาคงมีความสุขนะครับแล้วเขาก็อดทนรอโอกาสไม่ไหวละ ในตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงในปีนั้นเขาก็เลยคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวว่า เฮ้ยเราต้องทำอะไรบางอย่างละเขากลับมาเรอัลมาดริดเพื่อจะลงเล่นครับไม่ใช่มานั่งแบบนี้เขาต้องการพัฒนาขึ้นกว่าเดิม เอเย่นต์พยายามจะปลอบนะครับ แต่ว่าเขาบอกไม่ละเขาบอกเขาอยากขอบคุณมาดริดนะที่ลงทุนกับเด็กวัย16ปีคนนี้ ทุกคนมีความตั้งใจเขาไม่อยากโทษใครแต่เขาต้องหาที่ที่เหมาะสมที่จะได้ลงหลักปักฐานแล้วอยากจะหาบ้านที่แท้จริงครับ ตอนนั้นก็เป็นอาร์เซนอลที่หยิบยื่นโอกาสนั้นครับ เขาเปิดตัวอยู่อาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวก่อนนะ ในมกราคมปี 2021 เขาตอบคือทำไมเป็นอาร์เซนอลล่ะตอนนั้นกับโซเซดัดมีโอกาสไหมเพราะเห็นคุณชอบโซเซดัดใช่ไหม เขาบอกว่าโอ้พออาร์เซนอลให้ความสนใจเนี่ยเขารู้สึกว่ามันใช่นะ แต่สิ่งที่มันมากขึ้นไปกว่านั้นคือการได้คุยกับ มิเกล อาร์เตต้าครับเขาคุยกับอาร์เตต้าผ่านทางโปรแกรมซูมครับ เขาเล่าให้ฟังว่าอาร์เตต้าเล่าให้ฟังทั้งหมดเกี่ยวกับแผนการทำทีมในตอนนั้นครับอาร์เซนอลผลงานไม่ดีนะตอนนี้เขาจะเซ็นกับทีมอยู่อันดับ 15 แต่ในการคุยครั้งนั้นเนี่ยเขาบอกเขาท้าเลยครับถ้าคุณได้คุยอาร์เตต้า แล้วไม่เชื่อทุกอย่างที่อาร์เตต้าบอกเนี่ย โอ้ไม่จริงครับ <laughs> คุณจะเชื่อแน่ๆครับเพราะว่าการพูดคุยกับอาร์เตต้ามันอยู่ในระดับหนึ่งไปเลยครับ อาร์เตต้าเต็มไปด้วย passion ความเอาจริงเอาจังบ้าคลั่งหรืออะไรแบบนั้นก็ตามครับแล้วสิ่งที่อาร์เตต้าพูดว่ามันจะเกิดขึ้นมันมักจะเกิดขึ้นจริง อาร์เตต้าเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนนั้นครับว่าแผนของอาร์เตต้าคืออะไรสิ่งที่จะสร้างคืออะไรอะไรคือสิ่งที่สโมสรจะเปลี่ยนไปดาวรุ่งที่น่าทึ่งในทีมเป็นไงบ้างซาก้ามาเตลี่สมิธโรอยากให้โอเดการ์ดมาเล่นตรงไหนโอ้โหมันชัดเจนแจ่มแจ้งไปหมดเลยครับ และเขาก็ย้ายมาอยู่กับทีม ซึ่งจริงๆก่อนเซ็นสัญญาเนี่ยจริงๆอาร์เตต้าก็ชนะใจแล้วนะครับ แต่เขายังไม่เคยได้รับข้อความต้อนรับจากแฟนบอลทีมไหนที่มันมากเท่ากับอาร์เซนอลมาก่อนครับ เขาบอกว่าโอ้โห อินสตาแกรมเนี่ยแทบระเบิดฮะ มีแต่คนมาเม้นว่าเซ็นสัญญากับมาร์ตินเถอะแล้วมันถึงขั้นที่ว่าไป follow เพื่อนของเขาคนในครอบครัวของเขาแล้วก็ DM ไปบอกว่าให้โอเดการ์ดมาอยู่กับอาร์เซนอลเถอะเขาบอกว่ามันรู้สึกอบอุ่นมากๆครับ และการตัดสินใจครั้งนั้นโอเดการ์ดว่ามันดีที่สุดครับ เขาบอกว่าแฟนบอลอาร์เซนอลน่าทึ่งสุดๆตั้งแต่ตอนที่เขาย้ายมาวันแรกจนถึงวันนี้ เขาบอกที่เอมิเรตส์สเตเดียมทุกครั้งที่เขาสกัดบอลได้ แฟนบอลจะเชียร์เหมือนเขายิงประตูได้เลยครับ แฟนบอลอาร์เซนอลสร้างความมั่นใจว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นครับ ฤดูกาลแรกของเขาอาร์เซนอลจบอันดับ8นะครับเหมือนทุกคนจะหมดศรัทธาแต่มันไม่เป็นแบบนั้นครับ อาร์เซนอลเรียนรู้จากประสบการณ์เติบโตขึ้นใกล้ชิดมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นกระหายมากขึ้น ก่อนที่จะขยับผลงานมาดีขึ้นในฤดูกาลถัดมาด้วยการจบอันดับ5และก็ซีซั่นที่แล้วอาร์เซนอล พลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าเสียดายครับ โอเดการ์ดบอกว่าเส้นทางทีมชุดนี้ยังอีกยาวไกลครับ แล้ว ถ้าไม่มีใครที่เชื่อมั่นในทีมชุดนี้อย่างเต็มที่เนี่ย เขาบอกว่าขอให้เชื่อเถอะว่าทีมชุดนี้ไม่มีขีดจำกัดครับ ทีมชุดนี้สามารถไปต่อได้พัฒนาขึ้นได้สู้ต่อได้ล่าความสำเร็จได้ แล้วเขาอยากจะบอกเขาภูมิใจ มากที่ได้เป็นกัปตันทีมของสโมสรแห่งนี้ครับ และเขาจะอยู่กับที่นี่ไปอีกนานแสนนานครับ เขาบอกว่าจากวันที่กินสเต็กกับเวนเกอร์เนี่ยเขาเพิ่งเจอกับเวนเกอร์ตอนที่เขาได้กลับมาอยู่อาร์เซนอลอีกรอบนะครับ เขาบอกว่าได้พูดคุยกันแล้วเวนเกอร์ก็เห็นบางอย่างตัวเขาว่าตั้งแต่ย้ายจากนอร์เวย์เนี่ย ทุกทีมที่โอเดการ์ดไปเนี่ยมันเหมือนกับชั่วคราวหมดเลยครับไม่มีความมั่นคงไม่มีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครับ จนมาถึงตอนนี้ครับ ทุกอย่างมันแตกต่างออกไป โอเดการ์ดบอกว่า เขาได้เดินนำทีมลงสู่เอมิเรตส์สเตเดียมนะฮะกัปตันทีม เขามีช่วงเวลาที่ได้สัมผัสบรรยากาศและพลังจากแฟนบอลครับ นั่นเป็นภาพที่ เขาต้องการเขาได้ลงหลักปักฐานแล้วเขาบอกว่าเขาหลับตาลงแล้วคิดถึงตัวเองตอนเด็ก กับตอนที่เล่นฟุตบอลอยู่แถวบ้าน แล้วก็ไล่เรียงกับชีวิตภาพรวมที่จนมาถึงอาร์เซนอลเนี่ย ได้มาบรรจบกับอาร์เซนอลแม้ว่าจะล้มเหลวกับเรอัลมาดริดโอ้ต้องไปเล่นที่เนเธอร์แลนด์เล่นกับโซเซดัดใช่ไหมครับ ถ้ามีคนมาบอกว่านี่คืออนาคตของเขา เด็กคนนั้นจะ ได้เดินทางมาจนมาเจออาร์เซนอลแบบนี้ เขาก็จะยอมรับมันครับ เขาบอกมันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลแต่เขากำลังใช้ชีวิตในความฝันครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านแล้วบ้านเขาคืออาร์เซนอลครับ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลชุดนี้มันยังไม่มาถึงครับ นั่นหมายความว่าเป้าหมายในความสำเร็จ กำลังจะก้าวต่อมา เป็นเรื่องเล่าโดยย่อแล้วกันนะฮะของมาร์ติน โอเดการ์ดพยายามหยิบยกใจความสำคัญเกี่ยวกับกัปตันทีมของเราคนนี้ครับ อายุเขาอาจจะแค่ 24 ปีแต่ผ่านอะไรมาเยอะเหลือเกินครับเล่นทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 13 ในนอร์เวย์ ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดโอ้โหชีวิต ไม่เป็นไปอย่างที่คิดแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ที่เขาเรียกว่าบ้านละ นี่เป็น เรื่องราวที่เขาเล่าในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับแล้วเขาก็รู้สึกจริงๆว่าทีมชุดนี้สามารถเดินหน้าไปต่อได้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้รักกัปตันมาร์ติน โอเดการ์ดของเรามากขึ้นนะครับ แล้วพอเราเห็นเรื่องราวเราเห็นจริงๆว่าเขามีประสบการณ์มากมาย ที่เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมของเราแล้ว ผมรู้สึกว่ามันก็น่าดีใจนะที่อาร์เซนอลกลายเป็นที่ที่เหมือนบ้านของนักเตะคนนี้และทำให้เขาไม่ใช่นักเตะที่ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งที่ล้มเหลวเลย กับเป็น playmaker ที่น่าจดจำคนหนึ่งและเป็นผู้นำทีมคนสำคัญของอาร์เซนอลไปสู่ยุคที่เราคาดหวังว่าจะมีความสำเร็จด้วยนะครับ ใครชอบเรื่องราวแบบนี้กับ Gunners Story ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับรวมถึงกดไลค์กดติดตามเพจ Got Gooner ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่เข้าติดตามนะครับอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ